สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นคลิปที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับอีกหนึ่งตัวกลางนะคะ นั่นก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าแสงมีการเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะ และเมื่อผ่านตัวกลางที่ต่างชนิดกัน หรือว่าผ่านวัตถุที่ต่างชนิดกันนะคะ จะทำให้การมองเห็นที่เกิดขึ้นนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันไปด้วย ในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รู้จักกับตัวกลางโปร่งใส แล้วก็ตัวกลางโปร่งแสงไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกันกับตัวกลางทึบแสงกันค่ะ ตัวกลางทึบแสงนะคะ เป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่านค่ะ แต่อาจจะสะท้อนกลับออกไปหรือว่าบางชนิดก็ดูดกลืนแสงได้นะคะ ตัวอย่างของตัวกลางทึบแสงนะคะ ได้แก่ไม้ เหล็ก กระเบื้อง สมุด กระจกเงา กระดาษแข็ง แผ่นผนังปูน กระเบื้อง แผ่นเหล็ก ก้อนหิน เป็นต้นนะคะ วัตถุพวกนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นตัวกลางทึบแสงที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่านค่ะ ลักษณะการเดินทางของแสงนะคะ เมื่อกระทบกับตัวกลางทึบแสงนะคะ แสงปกติแล้วจะมีการเดินทางเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะ เมื่อแสงนะคะที่เดินทางเป็นเส้นตรงมากระทบกับตัวกลางทึบแสงนะคะ ตัวกลางทึบแสงค่ะจะเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านเลยนะคะ ดังนั้นแสงที่เข้ามากระทบจึงมีการสะท้อนออกไปนะคะ หรือบางครั้งอาจจะโดนวัตถุเหล่านี้นะคะ ดูดซึมแสงไว้นะคะ แต่แสงจะไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ค่ะทำให้ข้างหลังวัตถุนะคะจะเกิดเงาขึ้นมานั่นเองค่ะ ตัวอย่างของตัวกลางทึบแสงนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นแผ่นไม้ คอนกรีต แผ่นโลหะ กระเบื้อง กระจกเงานะคะ ซึ่งตัวกลางทึบแสงเหล่านี้นะคะ มีประโยชน์หลายด้านเลยค่ะ หลักๆแล้วนะคะ ก็มีไว้เพื่อป้องกันแสงค่ะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ เพราะว่าสามารถป้องกันแดดได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีการนำกระเบื้องมามุงหลังคานะคะ การใช้ไม้และอิฐทำฝาผนังบ้านค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงสว่างเข้ามานะคะ หรือป้องกันแสงแดดนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของตัวกลางทึบแสงนะคะ ที่ป้องกันไม่ให้แสงผ่านเข้ามาค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆค่ะ ยกตัวอย่างวัตถุนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียน ที่มีคุณสมบัติเป็นตัวกลางทึบแสงมาคนละสามชนิดค่ะ พร้อมวาดรูปให้สวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งผ่านไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ